ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ หนึ่งแถม สอง เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
เมื่อวันก่อนนะครับตรงกับวันที่ สิบ เมษายนนะครับแล้วแน่นอนว่าหากย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง ปีก็จะไปชนกับปี ห้าสาม
อืม
ช่วงปี ห้าสาม นั้นการเสียชีวิตของกลุ่มคนเสื้อแดงนะฮะที่วันนี้ผ่านมา สิบสอง ปีก็มีกลุ่มม็อบมีกลุ่มก๊วนต่างๆที่เขาจัดกิจกรรมนะครับรำลึกวีรชนที่เสียชีวิต อาจารย์ต้องย้อนกลับไปหน่อยนะฮะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องชายชุดดำเรื่องของการสังหารคนนู้นคนนี้มีการเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
ข้อที่หนึ่งการเสียชีวิตมีทั้งสองข้างทหารก็มีไม่ใช่มีเฉพาะ
ครับพลเอกร่มเกล้า
เสื้อแดง
อ่า
สองชายชุดดำมีจริง
ครับ
คณะกรรมการที่มีการสอบสวนทวนความนั้น เขาบอกแล้วว่ามีจริงแล้วมันก็มีคลิปให้ดูด้วยนะ
ยุคนั้นเนี่ยเกิดในยุคคุณอภิสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ เวลาผ่านมาสิบสองปี นะคะ ถ้าเด็กมหาวิทยาลัยและเด็กมมปลาย ที่เขาพยายามจะสื่อสารด้วยในตอนนี้เนี่ย อายุเท่าไหร่คะสิบสองปี
อืม
ถ้าเกิดเขาอายุยี่สิบสองก็แปลว่าตอนนั้นเขาอายุสิบ นะคะ ถ้าเขาอายุสิบแปดแปลว่าตอนนั้นเขาอายุหก เขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แต่คนพวกนี้พยายามจะพูดว่า คนที่เสียชีวิตนั้นเกิดจากเผด็จการแต่เผด็จการที่ว่านั้นเนี่ย
ครับ
ลุงตู่ไม่ได้เป็นนายกนะคุณอภิสิทธิ์เป็นนายก
อืม อ้าว
และที่พวกเขากล่าวหาคุณอภิสิทธิ์นั้นคุณอภิสิทธิ์เขาฟ้องเขาก็ชนะนะ
ใช่
คุณอภิสิทธิ์ชนะนะอ่า
ยกฟ้องตอนนั้นจำได้ครับ
แต่พี่ขอบใจเขาที่เขาจัดงาน
เพื่อเพราะอะไรฮะ
เพราะมันทำให้คนที่ลืมไปแล้วเนี่ยได้รับการเตือนใจต้องไม่เห็นเหรอข่าวที่ออกมา
อืม
นะครับ หนึ่ง พี่น้อง ไปเตรียมตัวอยู่ที่ศาลากลาง
อ่า
นี่นายใหญ่
<laughs> ครับ
ต่อมา ให้ทุกคนไปที่ศาลากลางแล้วรอรับฟังการตัดสินใจอันนี้อีกหนึ่งคน
จำได้ อ่า
อีกหนึ่งคนเผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบ
อ่า ครับ
อีกคนหนึ่ง มาเลยเอาขวดมา แล้วมาเติมน้ำมันเอาที่นี่
ที่นี่อ่า
แล้วดูซิว่ากรุงเทพจะเป็นทะเลเพลิงไหม
อืม
อีกคนบอกทำเช่นนี้แล้วคิดว่าเราจะกระสานซ่านเซ็นใช่ไหม
อืม
ใช่เลยกระสานซ่านเซ็นแต่ประเทศไทยจะต้องมีไฟลุกท่วมทุกอนู
โอ้อาจารย์จำได้ทุกประโยคเลยอะ จริงๆนะท่านผู้ชม
พี่จำได้หมดว่าใครพูดอะไร
เนี่ยทุกประโยคเลยถ้าจะให้พูดชื่อของคนเนี่ยนี่อาจารย์คงจำได้แหละว่าใครที่พูดบ้าง <laughs> โอ้โห
จำได้ว่าใครพูดอะไร นายใหญ่พูดอย่างนี้
อ่า
จอพูดอย่างนี้ นอพูดอย่างนี้ ใช่ไหม
ครับ
อพูดอย่างนี้ วอพูดอย่างนี้พี่รู้หมดอ่ะ
อ้าว แล้วในเมื่อขณะนั้นน่ะสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะ
อืม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลลุงตู่ล่ะ
ก็ไม่เกี่ยวไงแต่พวกนี้เขาต้องการเอาลุงตู่ออกอย่าลืมนะสัญญาณมาจากแดนไกลเดินผ่านอินเทอร์เน็ตมานะคะ
อ๋ออ๋อ
ลุงตู่นั้นโง่ลุงตู่ล้มเหลวลุงตู่พาประเทศชาติถอยหลังลุงตู่ใช้ไม่ได้
อืม อา
เขาใจบอด
อืม
ต๊อบ เขาไม่เห็นการพัฒนาเหรอฮะนี่เอางี้เรากำลังจะไปสงกรานต์นะ
ครับ
การขึ้นไปอีสานเนี่ย มอเตอร์เวย์เส้นไปโคราชเปิดไหม
อืมเปิดแล้ว
เปิด อ่า แล้วเราเคยได้ยินแต่รถไฟฟ้ากรุงเทพใช่ไหม
ครับ
รถไฟฟ้าในต่างจังหวัดได้ยินยัง
มาแล้วครับ
อ่า แล้วในกรุงเทพเปิดไปกี่สายแล้ว
อืม อืม อืมใช่
ถูกยัง แล้วก็ในแง่ของการที่จะย่นระยะอย่างเช่นทะเลสาบสงขลาเนี่ยย่นไปสองชั่วโมงนะจะบอกให้รู้ด้วยเออ
อื ม จริงอาจารย์
เรามีอะไรตั้งเยอะแยะและไอ้ธงแดงอะธงแดงอะ
อ่า ปลดไปแล้วนะ <chuckles> ครับ
ไอ เคโออะนะ
อา
แหมไปเปิดอนุญาตให้ใครก็ขึ้นบินได้
อืม
บินไปแบบชนิดที่ไม่มีมาตรฐานความปลอดภัย ไอ เค โอเขาเฮ้ยธงแดง
นะ นั่นก็เกิดจากรัฐบาลยุคลุงตู่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงตู่แก้
แก้ไงแก้แก้
ลุงตู่ปลดธงให้
อ่าไม่ใช่ปลดในเกิดในยุคลุงตู่
แต่ว่ายุคของเขาต่างหากล่ะที่ทำให้เกิดตรงนี้
อ่า อา
และในที่สุดเครื่องบินจากประเทศไทยบินเข้าประเทศต่างๆไม่ได้
อิสระ ครับ
นักท่องเที่ยวหายไปรายได้หายไปก็จัดเลยจัดเลยจัดเลยจะได้เตือนใจ
อืม อืม ไหนจะเรื่องของประมงประมงอีกต่างๆนานา
จะมีคนเขียนบทความจะมีคนจัดรายการวิทยุ
อืม
จะมีคนเอาเอาภาพเก่าๆมานำเสนอในโทรทัศน์แล้วก็จะบอกให้นะสามคนนะคะ
ใช่
ใช้หนี้สิบเก้าล้าน
ใช่
อีกสามคนใช้หนี้ยี่สิบเอ็ดล้านไม่รู้ใช้ยัง
เอ่อ นั่นแหละฮะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอามาความจริงมาคุยกัน กับการที่เขาปั่น
ใช่
fake news ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้สนใจไม่ได้พูดถึงว่าหนี้ที่พวกเขาได้ก่อเอาไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็นี่เขาพอเขาจัดปั๊บเลยอ่ะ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 
อืม อืม
ฉันจำได้แล้วนะ
อา
ภาพเขานะปีนไอ้อะไรนะบันไดเลื่อนขึ้นไปที่โรงแรมรอยัลคลิฟนะคะผู้นำนั้นหนีทางน้ำหนีทางอากาศต่างๆนานาอับอายขายหน้าไหม
ใช่ใช่ตอนนั้นนะครับ
เออแล้วยังมีการประกาศว่าเราชนะแล้วเออคนที่นำไปบอกนี่
เออ
ทางนั้นติดต่อมา พี่จัดการเลย
อื้อฮือ
สองแสนผมส่งให้พี่แล้ว
แม่นยำทุกประโยคจริงๆ ทุกประเด็นด้วย อาจารย์ผมถามในคำถามสุดท้ายหน่อยว่า อ้าว แล้วทำไมถึงมีการสังหารผู้ชุมนุมในขณะนั้นล่ะครับ
เข้าใจคำว่าแห่ศพไหม แค่นี้พี่พูดแค่นี้
อ๋อ
<laughs> พี่พูดแค่นี้
นี่ ก็เป็นยุทธวิธีทาง
เป็นหนึ่งในวิธีการ propaganda
ที่ทำให้เรียกนั่นได้เออ
แหมวันหลังอยากจะพูดให้ฟังว่า propaganda มีวิธีการอะไรบ้าง แต่การแห่ศพเป็นหนึ่งในนั้น
อ่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ขยายความต่อแน่นอน ท่านผู้ชมครับพูดถึงว่า ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกรณีของสมศักดิ์เจียมนะ สมศักดิ์เจียมเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ผมก็งงๆว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาเขาอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ระหว่างแดงกับส้มนะทั้งที่อีกคนหนึ่งด้วยปวิน นะที่หนีคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ต่างประเทศนะฮะอันนี้เขาโพสต์เรื่องที่คุณวิโรจน์ดีเบตกับคุณชัชชาติ
อือฮึ
แล้วสมศักดิ์เนี่ยโพสต์ว่าทำไมชัชชาติไม่สมัครในนามพรรคเพื่อไทยอ่าเพราะตัวเขาเนี่ยเห็นว่าทีมงานและผู้สนับสนุนเป็นของคนเพื่อไทยทั้งหมดเลยหรือว่านี่เป็นการหลอกคน
<laughs> เขาว่ากันเองเราไม่พูด
อืม
เขาวิเคราะห์กันเองเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมก็ฟังจากคุณสมศักดิ์เขาวิเคราะห์กันกันพวกเราเราเราจะไม่วิเคราะห์เพราะเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร
เออ อ่า
สิ่งที่เรารู้ก็คือคุณชัชชาติเขาประกาศลงอิสระ
ครับ
ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เขาประกาศเช่นนั้น
อืม
ส่วนคำว่าหลอกคนเราไม่ขอพูดนะคะเพราะว่านั่นเป็นการกล่าวหา
อืม อ่า
ถ้าหากคุณชัชชาติไม่พอใจนั่นไปด่าสมศักดิ์นะเราไม่พูดนะ <laughs> เราไม่มองว่าคุณชัชชาติเขาหลอกนะ เราเรามองแต่ว่าคุณชัชชาติประกาศว่าลงอิสระ
อืมอืม ครับ
ส่วนคนที่จะลงคะแนนนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของคนลงคะแนน
อ่าฮะ
แต่เราคิดว่าคุณสมศักดิ์ไปใช้คำว่า หลอกคนเนี่ยมันเป็นคำที่กล่าวหาคุณชัชชาติแรงเกินไป
อืม ครับครับ
นะคือเพราะฉะนั้นคำนี้เราจะไม่พูดเราไม่พูดคุณสมศักดิ์พูด
แต่ อ่า ก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นไปแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของการแสดงความเห็นใน
อืม
Facebook โดยโดยสมศักดิ์เนี่ยที่ผ่านๆมาก็แบบดูแล้วตรรกะแบบ กึ่งๆก็จะไปทางส้มแล้วก็ด่าแดงนะเรื่องเหล่านี้เนี่ยอาจารย์มองในจุดยืนของคนกลุ่มนี้เขายังไงฮะ
คือพี่ว่าคุณสมศักดิ์เนี่ย นะคะ เขาเองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เป็นปรปักษ์กับกษัตริย์นิยมอย่างแน่นอน
อืม
เพราะเรื่องที่เขาโพสต์ทีไรจะเป็นเรื่องของการให้ร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นของเขามันก็มักจะออกไปทางด้านนั้น
ครับ อืม
และพี่เชื่อว่า เขาคงมองออกว่าเวลานี้พรรคการเมืองไหนที่น่าจะมีอุดมการณ์ทางการเมืองไปในทิศทางเดียวกับเขาที่ต๊อบพูดบอกว่าเขาดูเหมือนจะเอียงไปทางด้านนั้น
ใช่
ก็เพราะว่าทัศนคติทางด้าน
อ่า
การเมืองเขาดูเหมือนจะเหมือนกันก็คือเป็นปริปักษ์กับกษัตริย์นิยม
อ่ะ อ่ะแล้วปวินล่ะปวินในเมื่อเหมือนมีจุดยืนที่คล้ายตรงกันไม่ใช่เหรอแต่จู่ๆก็มาแบบเหมือนกับมาทะเลาะกันอยู่ในโซเชียลเนี่ย
ก็ไม่แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกมุมไหนมาพูดเพราะฉะนั้นเวลามาพูดแล้วเขาอาจจะคิดไม่ตรงกันก็ได้
อืม อ
ตอบคนืเราต่อให้มันทัศนคติเดียวกันแต่บางเรื่องเราก็คิดไม่ตรงกันนะ
ม อ๋อ
ถูกไหม
ถูกถูกถูก
เอาอย่างเมื่อเราดูนางงามเนี่ย คนบางคนก็บอกเด็กสมัยนี้เขาก็มีเสรีภาพของเขา
อา
แต่คนบางคนก็บอกเฮ้ยเวทีนางงามไม่ใช่เวทีการเมืองอะ
อา
ตรงเนี้ยถามว่าสองคนที่กำลังเถียงกันเนี่ยอยู่คนละข้างอ่ะไม่ใช่
ใช่ ๆ ไม่ใช่
อาจจะเป็นสลิ่มด้วยกันนี่แหละ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แต่สลิ่มบางคนก็บอกไม่ควรจะใช้การเมืองอยู่บนเวทีแต่สลิ่มบางคนก็บอก
อา
มันก็เป็นความคิดของเด็กเขา
อืม
ขนาดเวลาที่เด็กทำตัวชั่วร้ายเนี่ยตอบเห็นไหมบางคนเขาพูดว่าตายอย่างนี้ไม่ได้นะอีกคนบอกว่าไงรู้ไหม มันเป็นไปตามวัยเดี๋ยวพออายุเยอะขึ้นก็หายตอบเคยได้ยินไหมล่ะ
อืม
สองคนนี้ไม่ได้ต่างกันนะความคิดเขาเนี่ยเอเอเอในแง่ทัศนคติทางการเมืองเขาไม่ได้ต่างกันนะ
อะฮะ
แต่เขามองว่าเด็กชั่วร้าย อีกคนมองว่าเป็นไปตามวัยเดี๋ยวโตขึ้นก็หาย
ก็เป็น <chuckles> โตขึ้นก็หาย แล้วก็ไปเป็นอีกอย่างหนึ่งเข้าสู่อีกวัยหนึ่ง
ใช่ ไหม เพราะฉะนั้นไอ้การที่สองคนเขาคิดต่างกันไม่แปลกหรอกตอบไม่แปลก
อา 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 แต่ทีนี้มันมีวลีที่แบบว่า โอ้โฮ มีคำที่เรียกว่าถ้าพูดไปเนี่ยเป็นการกล่าวหาเขาเลยนะ เอ่อ กรณีของอาจารย์กิตติทัศน์ ชัยประสิทธิ์ นักวิชาการอิสระและอาจารย์ด้านสถาปัตย์นะครับ ที่ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้ถึงผู้สมัครผู้ว่ากทมท่านหนึ่ง เอางี้ก็แล้วกัน บอกว่าไม่ต่างอะไรกับสมัยยุคสงครามเย็นที่ฝ่ายขวาน่ะหากินกับผีคอมมิวนิสต์เลย อาจารย์แรงไหมขนาดเนี้ย
แรงแต่พี่ว่าตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องผีคอมมิวนิสต์นะ
นั่นน่ะสิ แต่ส่วนฝ่ายซ้ายเขาบอกว่าหากินกับผีในทุนให้คนเกิดชังคนรวย อาจารย์เห็นยังไง
เอางี้สรุปแล้วไม่ว่าจะพูดอะไรกันแล้วแต่ ประเทศไทยเราอยู่ในสภาวะของการแตกแยกเอางี้แล้วกัน
อืม
นะคะ คือเวลาเราไม่ถูกใจใครเราก็หาจุดมันตำหนิจนได้
ครับ
สมมติเราไม่ชอบฝั่งคนนี้เราก็บอกเนี่ยพวกนายทุน แต่พอเราไม่ถูกคนนี้เนี่ยไอ้พวกคอมมิวนิสต์ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ เวลานี้เราไม่มีทาสเราไม่มีไพร่งั้นใครที่ใส่เสื้อไพร่อันนั้นพี่ไม่เชื่อ
อาจารย์แล้วสังคมความแตกแยกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันบานปลายแม้กระทั่งต่างวัย กลายเป็นลูกไม่เคารพพ่อไม่เคารพแม่ ลูกฆ่าแม่ได้อะไรแบบเนี้ย
ก็ตามมาถามพี่ตอนนี้ตอบไม่ให้พูดพี่อธิบายในเรื่อง propaganda ว่ามีเทคโนโลยีเทคนิคอะไรบ้าง พี่จะบอกให้เลยว่านั่นแหละเป็นเรื่องของการ propaganda ที่มันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้มีเวลายืดยืดยาวๆ เดี๋ยวอาจารย์จะมาวิเคราะห์หน่อย
พี่จะบอกให้ว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างที่เขาใช้และกำลังได้ผลด้วย
อยู่ในแผน propaganda เนี่ยนะ
ใช
อื้อ่หือ